ห้า สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในรายวิชานี้ครับ เป็นรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่สี่นะครับ ในเทปนี้นะครับ จะเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของทักษะพื้นฐานนะครับ ที่นำไปสู่การเล่นกีฬานะครับ ก็คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปในเรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ก็มันจะมีอยู่สองรูปแบบนะครับ ก่อนการเล่นกีฬา เดี๋ยวไปดูกันครับว่าสองรูปแบบมีอะไรบ้าง รูปแบบที่หนึ่งครับ รูปแบบของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบเคลื่อนไหวนะครับ สาธิตในท่าแรกครับ เริ่มจากส่วนบนก่อนนะครับ ส่วนบนก็คือหมุนศีรษะนะครับ หมุนเป็นวงกลมนะครับ หมุนไปทางซ้ายนะครับ เบาๆนะครับ นี่คือการรูปแบบของการ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบเคลื่อนไหวนะครับ ส่วนที่สองมาที่ต้นแขนนะครับ หมุนหัวไหล่นะครับ หมุนหัวไหล่ไปด้านหน้า นะครับ แล้วก็หมุนหัวไหล่ไปด้านหลังนะครับ ต่อไปเป็นส่วนเอว ส่วนเอวนะครับ ก็เป็นการบิด บิดตัวเป็นวงกลมครับ บิดตัว เป็นวงกลมด้วยเอวนะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ไปด้านขวานะครับ สลับกันนะครับ อย่างละสิบครั้งนะครับ ส่วนด้านล่างเป็นเท้านะครับ ถ้าไปอาจจะเป็นการดีดเท้าไปด้านหลังนะครับ มืออยู่ที่ต้นอก นะครับ ดีดขึ้นไปครับดีด นี่คือรูปแบบของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบเคลื่อนที่ เดี๋ยวไปดูในรูปแบบที่สองครับ รูปแบบการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบไม่เคลื่อนที่ นี่คือรูปแบบที่สองนะครับ รูปแบบการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบไม่เคลื่อนที่ เราเริ่มจากศีรษะก่อน เรา บิดศีรษะเอียงศีรษะครับไปด้านซ้าย เอามือประคองกดลงเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องกดลงเยอะนะครับ แล้วค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบในใจนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยนะครับ เข้าสู่สภาพเดิม ไปด้านด้านขวานะครับ หนึ่งถึงสิบนะครับ ในใจแล้วก็ปล่อยนะครับ ศีรษะไปแล้วต่อไปเป็นหัวไหล่ หัวไหล่นะครับ มือยกแขนขวาขึ้นนะครับ แต่อ้อมไปด้านหลัง แต่อ้อมไปด้านหลังตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมือด้านซ้ายจับที่ข้อศอกนะครับ จับที่ข้อศอกนะครับ ด้านนี้ด้านนี้นะครับ แล้วก็ดึง เอ็นไปด้านซ้ายนะครับ ดึงศอกไปด้านซ้าย แต่ศีรษะของนักเรียนนะครับ จะไปด้านขวานะครับ เกร็งไว้ นะครับ แล้วค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบจะได้ส่วนหัวไหล่นะครับ แล้วก็ข้อต่อแขนต่างๆนะครับ ต่อไป เป็นในเรื่องของ การ ยืดเหยียดกล้ามเนื้อในส่วนด้านล่างนะครับก็มีการยกเท้าขึ้นมานะครับยกเท้าขึ้นมาและมือขวานะครับจับที่ข้อเท้านะครับและประคองตัวเองไว้ครับ ไม่ให้ล้มสร้างสมดุลในตนเองนะครับแล้วก็ยกยืดไว้ นะครับสำหรับข้างกันครับข้างละสิบ สิบวินาทีนะครับหลังจากนั้น ข้อเท้าส่วนไปที่ลงข้อเท้าข้อเท้าก็จะมีในเรื่องของการ ยืด เขย่งครับเขย่ง เขย่งแล้วค้างไว้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของการยกปลายเท้าขึ้น ยกปลายเท้าขึ้นนะครับ หรืออาจจะเพิ่ม world class อีกนิดนึงก้มไปแตะที่ปลายเท้าก้มไปแตะที่ปลายเท้านะครับ และก็มีอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ที่ สามารถทำได้โดยทั่วไปก็คือการเอาขาไขว้ครับไขว้แล้วเรียนก็ก้มลงไปแตะ นะครับนับในใจแล้วค้างไว้ครับสิบวินาทีสิ่งที่นักเรียนได้คือตั้งแต่ขาลงมาที่ก้นกบนะครับแล้วก็ได้ส่วนหลังของนักเรียนในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพราะนั้นสองรูปแบบนี้ที่ครูอธิบายมา ก่อนการเล่นการแข่งขันนะครับนักเรียนต้องมีการยืดเหยียดการวอร์มวอร์มอบอุ่นกล้ามเนื้อนะครับเพื่ออะไร เพื่อที่จะลดอุบัติเหตุลด ที่จะเกิดปัญหากับกล้ามเนื้อและอีกอย่างหนึ่ง ก็คือการกระตุ้นการกระตุ้นนะครับการกระตุ้นร่างกายการกระตุ้นกล้ามเนื้อให้พร้อมที่จะทำงาน ในประเภทการออกกำลังกายต่างๆอย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณครับนี่คือในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา เจอกันในคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ